สวัสดีค่ะ ชาวสับปะรดสวนโมทุกท่าน วันนี้โมจะพาพี่ๆน้องๆชาวสับปะรดสวนโมนะคะ วันนี้มารีบเนาะ เดี๋ยวพามาดูอัปเดตแปลงนี้ค่ะ ที่มันกำลังลูกมันกำลังจะโตเนาะ อันนี้คือสับปะรดพันยักษ์นะคะ เอ่อโมจะวัดขนาดให้ดู วันนี้ไม่ได้ใส่ถุงมือมาเนาะ ก็จะไม่เข้าใกล้มากนะคะ ประมาณนี้ นี่นะคะ อันนี้คือลูกยังไม่โต มากนะคะ ก็เพิ่งโต นี่เลย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยโมเห็นอะไรบางอย่างแวบๆ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยนะคะ อึ๊บ อือหือ เอ๊ะ ลูกนี้สุกแล้วค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโม ขออนุญาต อือ หักเลยนะคะ มันก็จะมีหลุดหลุด สุกมาบ้างนะคะ บางลูกที่มันแก่เต็มที่ โอ้โห เดี๋ยวโมจะให้ดู หืม ลูกนี้ใหญ่มากเลยค่ะ อึ๊บ อันนี้น่าจะรวมรวม สี่ห้าโล โอ้โห นี่ค่ะ โอ้ แขนหัก แขนหัก อึ๊บ นี่นะ นี่นะ โอ้ยยกไม่ขึ้น โอ้ นี่นะคะ สับปะรดพันยักษ์สวนโมค่ะ โอ้ โอ้ยกไม่ขึ้นค่ะ น่าจะห้าโลแล้วค่ะ ห้าโลอัพอัพเลยเนี่ย โอ้ ขออนุญาตวางนะคะ อืม ประมาณนี้ สุกแล้วหนึ่งลูก อันนี้ยังไม่สุก นี่นะ โมจะมาอัปเดตแบบนี้ ให้พี่ๆน้องๆชาวสับปะรดสวนโมได้ชมกันเรื่อยๆนะคะ สำหรับใครที่อยากได้หน่อพันธุ์ทักเข้ามาได้เลย หน่อละสิบห้าบาทนะคะ ถ้าหนึ่งร้อยหน่อส่งฟรีเนาะ เอ๊ะ ขอดูตัวนี้หน่อย โอ้โห อันนี้ลูกมันใหญ่มากเลยค่ะ พอมันใหญ่เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยมันหักลงเห็นไหมคะ อืม คือต้นมันรับน้ำหนักไม่ไหว โอ้โห อึ๊บ โอ้โห เจออีกแล้ว ลูกที่สองค่ะ อ่าฮะ ใหญ่มาก เดี๋ยวเอาไป เอาไป เทียบกับลูกแรกให้ดู โมวางไว้ในป่านี้ นี่นะ นี่นะมือโมนะ คือโมเป็นคนตัวใหญ่นะ แล้วก็สูงนะ โมสูงประมาณร้อยหกสิบแปดอะ ดูมือโมนะ ยังไม่ถึงแบบ ครึ่งก็โอ้โห หนักมาก เนี่ยยังคิดอยู่ว่าจะแบกกลับยังไง โอ้โห นะทุกลูกอะคะพันยักษ์เนาะทุกลูกก็จะประมาณนี้แล้วก็เป็นแบบนี้ด้วยนะคะ อันนี้เพิ่งออกเห็นไหมนี่ขนาดเพิ่งออกนะเนี่ย เนี่ยดูสิ เนี่ยเพิ่งออก เนี่ย ยังใหญ่ขนาดนี้แล้วอะ อืม โอเคโมมาอัปเดตให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะคะ